เฮ้ย จาวิส นายช่วยสแกนเครื่องชงกาแฟให้ฉันหน่อยสิ เอาแบบดีๆเลยนะ
ตอนนี้มีเครื่องชงกาแฟสุดล้ำอยู่ข้างหลังนายท่านเลยครับ
โอ้ เซ็ตโปรโมชั่นนี้เอง นี่มันเซ็ตโปรโมชั่นไอ IRON Man นี่นะ เซ็ตโปรโมชั่น IRON Man สุดคุ้ม ได้ทั้งเครื่องชง เครื่องบด นี่ไง แล้วก็เมล็ดกาแฟอีก 2 สูตร โอ้โห พรีเมียมเอสเพรสโซ่และซูเปอร์เอสเพรสโซ่ในราคาเพียง 29,500 บาท โอ้โห นี่ แล้วก็ยังมีนี่ โอโดกาปุรุสอิซาเดฮิกดิเบเดเซเมล็ดกาแฟบราซิล อาราบิก้าแท้100%นะครับ เป็น Exclusive สำหรับเดือนนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ เซตโปรโมชั่นนี้ IRON Man รักนะ 300 อย่ารอช้า หากสนใจสอบถามเพิ่มเติม inbox ทางช่องทางออนไลน์ และโทรมาได้นะครับ พร้อมสอนชงถึงบ้านบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ Coffee with Love ครับ ขอบคุณครับ